ดูให้จบ แล้วจะรู้ ห้า สเต็ป เปลี่ยนรถมรดกให้เป็นชื่อเราอย่างถูกต้อง เมื่อผู้เช่าซื้อรถเสียชีวิตไม่ต้องตกใจครับ ถ้าเราเป็นทายาทเราสามารถจัดการต่อได้ นี่คือ ห้า สเต็ปที่ต้องทำครับ สเต็ปที่ หนึ่ง ไปศาลขอเป็นผู้จัดการมรดก อันนี้สำคัญที่สุด ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งเราเป็นผู้จัดการมรดกก่อน ถ้าไม่มีเอกสารนี้เราจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยครับ สเต็ปที่ สอง คุยกับ ไฟแนนซ์ นำคำสั่งศาลไปที่บริษัท ไฟแนนซ์ เพื่อแจ้งเรื่องและขอข้อมูลยอดหนี้ที่เหลือ สเต็ปที่ สาม ปิดหนี้ให้จบ จัดการชำระหนี้ส่วนที่เหลือให้ครบถ้วน อย่าลืมเช็คว่ามีประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อไหมนะครับ อาจไม่ต้องจ่ายเอง สเต็ปที่ สี่ เตรียมเอกสาร รวบรวมเอกสารสำคัญ คำสั่งศาล ใบมรณบัตร เล่มทะเบียนรถตัวจริง และหลักฐานการจ่ายเงินครบ สเต็ปที่ ห้า โอนที่ขนส่ง นำเอกสารทั้งหมด พร้อมรถ ไปตรวจสภาพ และทำเรื่องโอนที่กรมการขนส่งทางบก เท่านี้รถก็จะเป็นของเราอย่างสมบูรณ์ครับ ถ้าไฟแนนซ์ไม่ยอมโอนให้ แม้เราทำครบทุกอย่าง ก็สามารถร้องเรียนสคบหรือฟ้องศาลได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีประสบการณ์เรื่องมรดกแบบนี้ไหม คิดว่าขั้นตอนการเป็นผู้จัดการมรดกยุ่งยากหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ